นาทีข่อยลงวิดีโอ วิวธรรมชาติยามมื้อเช้าสวยเนาะแม่ บ่เกี่ยวง่ายบ่คะแม่
โอ้ย ธัญญาไปหารถก็บ่ได้ รถก็อังอยู่ จังอังอยู่ ไปหาคันใดก็บ่ได้ จังอันเข้าล่มเข้าอันขอบลงเบิดแล้ว
ว้ายแม่ เฮ็ดจั่งใดล่ะ
จากสิได้เกี่ยวขึ้นบ้านขึ้นเมืองนำเพิ่นบ่บุ อุกอังยากหลาย
เอาจังซี่แม่ ฉันมีแนวมานำเหนอ
วางได้หนู
ไปเกณฑ์ผัวเก่ามาค่ะ
เอาแต่เลยติหนู
ค่ะ
เฮ้อ คันสิไปเอามาอีหลีเด้อ นี่สิเว้าให้ฟังเด้อ นาอยู่นี่ 10 ไร่ คันมันเอิ้นมาได้เบิดซุคนนี่ จ้างจั่งใดก็บ่มุมมือแน่นอนนี่ เกี่ยวข้าวนี่
แม่ คือโลดแท้
เอาแม่นปานนั้นล่ะ เฮาจะเอาแบบนี้เลย
เอาสูตรนี้แม่ จะพาไปเกณฑ์มาเดี๋ยวนี้
ไป คันเฮาไป ไปหาเอิ้นยังจะบ่ค่อยมา บ่มา เฮาไป มาไปเร็ว
ๆ จะไปยากนำรถเกี่ยวข้าวปานนั้นแม่ค่ะ